พริกถือว่าเป็นพืชที่สามารถที่จะแตกกิ่งแตกแขนงได้เยอะปัญหาที่ตามมาก็คือลำต้นเอ็นเอียงกิ่งฉีกหักกิ่งฉีกขาดทำให้เกิดความเสียหายเราจึงมีความจำเป็นในการตัดแต่งกิ่งพริกเพื่อให้พริกมีความแข็งแรงสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยคุ้มค่ากับการปลูกพริกแต่ละครั้ง สำหรับวิธีการทำนะครับจะนับจากด้านล่างขึ้นไปประมาณหกกิ่งเราจะลิดออกให้หมดหลังจากที่เราลิดกิ่งด้านล่างออกไปแล้วทีนี้เรามานับกิ่งที่เราจะไว้ต่อต้นเราจะไว้ต้นละสี่กิ่งก็คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับเมื่อเราได้ครบสี่กิ่งแล้วให้เราเด็ดยอดออกเพื่อที่จะให้กิ่งที่ได้มาใหม่ทั้งหมดเนี่ยมีความสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ดีด้วยหลังจากที่เราทำการตัดแต่งกิ่งไปแล้วเราควรที่จะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอควรที่จะให้ปุ๋ยเพื่อที่จะเสริมในเรื่องของการเร่งการแตกกิ่งด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนพริกจะเริ่มออกดอกเริ่มติดดอกแล้วต่อไปก็ใช้เวลาอีกไม่นานเราก็สามารถที่จะนำเอาพริกเนี่ยไปประกอบอาหารได้ครับนี่ก็คือตัวอย่างของต้นพริกที่เราทำการแต่งกิ่งไว้กิ่งเขาจะมีความแข็งแรงแล้วก็ตั้งชูชันได้ดีสามารถที่จะติดดอกออกผลได้ดีทุกกิ่งนอกจากนั้นแล้วเรายังได้ทรงพุ่มที่ใหญ่ขึ้นลดปัญหาในเรื่องของการสะสมโรคและแมลงต่างๆได้ด้วยหรือเพิ่มช่วงระยะเวลาการเก็บเกี่ยวสำหรับพริกเนี่ยได้ยาวขึ้นกว่าปกติและยังทำให้เราเนี่ยได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยผลผลิตที่มีความสมบูรณ์คุ้มค่ากับการปลูกพริกในแต่ละครั้งสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูได้นะครับเทคนิคการตัดแต่งกิ่งพริกเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ สวัสดีครับผมนิติดวงวันทองครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการตัดแต่งกิ่งพริกพริกถือว่าเป็นพืชที่สามารถที่จะแตกกิ่งแตกแขนงได้เยอะเมื่อแตกกิ่งแตกแขนงได้เยอะแล้วปัญหาที่ตามมาก็คือลำต้นเอ็นเอียงกิ่งฉีกหักกิ่งฉีกขาดทำให้เกิดความเสียหายและยังเป็นที่สะสมพวกโรคและแมลงที่เป็นศัตรูของพริกทำให้พริกเนี่ยสามารถติดโรคได้ง่ายเราจึงมีความจำเป็นในการตัดแต่งกิ่งพริกเพื่อให้พริกมีความแข็งแรงนอกจากนั้นแล้วยังทำให้เราสามารถที่จะเก็บผลผลิตได้อย่างเต็มเม็ดเต็มหน่วยคุ้มค่ากับการปลูกพริกแต่ละครั้ง สำหรับวิธีการเลือกต้นพริกที่จะนำมาตัดแต่งกิ่งได้ต้องมีความสูงของต้นประมาณหนึ่งฟุตซึ่งเราจะสังเกตได้จากการแตกแขนงของพริกก็คือพริกจะเริ่มแตกแขนงจากด้านล่างนะครับเราก็สามารถที่จะทำได้เลยต้นพริกที่สามารถนำมาทำได้ก็จะเป็นต้นพริกที่อายุหนึ่งเดือนขึ้นไปจนถึงช่วงระยะเวลาก่อนออกดอก สำหรับวิธีการทำนะครับขั้นตอนในการตัดแต่งกิ่งพริกเนี่ยเราจะนับจากด้านล่างขึ้นไปประมาณหกกิ่งเราจะลิดออกให้หมดเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตที่ดีผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยข้อควรระวังนะครับก็คือเราไม่ควรที่จะไว้เยอะจนเกินไปเพราะว่าจะเป็นที่สะสมของโรคและแมลงต่างๆพวกแมลงหวี่ขาวโรคไวรัสต่างๆสำหรับต้นนี้นะครับซึ่งเราจะเริ่มลิดจากด้านล่างก่อนกิ่งแรกก่อนนะครับจะเอาออกทั้งหมดหกกิ่งเราสามารถใช้มือลิดได้เลยออกแล้วสองนะครับ สาม ซึ่งเราควรที่จะหักออกให้หมดเพราะว่าตัวตายอดตัวที่เราลิดออกเนี่ยจะไม่ได้แตกแขนงใหม่ขึ้นมา ห้า หก หลังจากที่เราลิดกิ่งด้านล่างออกไปแล้วทีนี้เรามานับกิ่งที่เราจะไว้ต่อต้นเราจะไว้ต้นละสี่กิ่งก็คือหนึ่ง สอง สามแล้วก็สี่นะครับเมื่อเราได้ครบสี่กิ่งแล้วให้เราเด็ดยอดออกเพื่อที่จะให้กิ่งที่ได้มาใหม่ทั้งหมดเนี่ยมีความสมบูรณ์แล้วก็สามารถที่จะให้ผลผลิตได้ดีด้วยต้นนี้ก็เช่นเดียวกันหนึ่งนะครับกิ่งแรกกิ่งที่สองกิ่งที่สาม สี่ ห้า หกนะครับแล้วทีนี้เราก็จะมานับกิ่งที่เราจะเลือกไว้ก็คือเราสามารถนับตรงใบได้เลยก็คือหนึ่ง สองด้านนี้แล้วก็สาม สี่แล้วเราก็เด็ดยอด สำหรับวิธีการดูแลรักษานะครับหลังจากที่เราทำการตัดแต่งกิ่งไปแล้วเราควรที่จะมีการให้น้ำอย่างสม่ำเสมอ นอกจากนั้นเราควรที่จะให้ปุ๋ยเพื่อที่จะเสริมในเรื่องของการเร่งการแตกกิ่งด้วยไม่ว่าจะเป็นพวกปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักหรือใครมีน้ำหมักสูตรต่างๆนะครับโดยเฉพาะสูตรที่ช่วยในเรื่องของการแตกตายอดตาใบต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะให้เสริมกันได้นะครับเพื่อที่จะเร่งในการแตกยอดขึ้นมาใหม่ ถ้าเกิดด้านล่างมีกิ่งแขนงขึ้นมาใหม่เราควรที่จะมีการลิดออกนะครับอย่าให้ขึ้นกิ่งที่ไม่ได้เลือกเราไม่เอาหลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งไปแล้วประมาณหนึ่งเดือนพริกจะเริ่มออกดอกหลังจากที่พริกออกดอกแล้วต่อไปก็ใช้เวลาอีกไม่นานเราก็สามารถที่จะนำเอาพริกเนี่ยไปประกอบอาหารได้ ตัวอย่างของต้นพริกที่เราทำการแต่งกิ่งไว้ซึ่งถ้าเรามาดูในลักษณะของกิ่งนะครับก็คือกิ่งเขาจะมีความแข็งแรงแล้วก็สามารถที่จะตั้งชูชันได้ดีนอกจากนั้นแล้วนะครับในการแต่งกิ่งเนี่ยยังช่วยให้ทุกกิ่งของพริกในต้นเดียวกันเนี่ยสามารถที่จะโดนแดดโดนลมได้ดีขึ้นสามารถที่จะติดดอกออกผลได้ดีทุกกิ่งเมื่อได้รับแสงแดดอย่างสม่ำเสมอจะทำให้พริกของเราเนี่ยดกขึ้นนะครับเราสังเกตจากลักษณะการออกดอกการตัดแต่งกิ่งพริกนะครับเราทำแค่ครั้งเดียวเราสามารถที่จะทำได้กับพริกทุกสายพันธุ์นะครับไม่ว่าจะเป็นพวกพริกหยวกพริกหนุ่มหรือเป็นพริกสวนต่างๆเราก็สามารถทำได้ลักษณะของการปลูกพริกเนี่ยเราสามารถที่จะแต่งกิ่งได้หมดไม่ว่าจะปลูกในกระถางปลูกในกระสอบปลูกในถุงหรือเป็นการปลูกลงแปลงเราก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน สำหรับท่านผู้ชมที่ชมรายการอยู่ประโยชน์ของการตัดแต่งกิ่งพริกนะครับสิ่งแรกเลยก็คือจะทำให้ลำต้นมีความแข็งแรงไม่เอ็นไม่เอียงไม่ล้มนอกจากนั้นแล้วเรายังได้ทรงพุ่มที่ใหญ่ขึ้นเราได้ผลผลิตที่ดกขึ้นลดปัญหาในเรื่องของการสะสมโรคและแมลงต่างๆได้ด้วยสามารถที่จะยืดอายุหรือเพิ่มช่วงระยะเวลาการเก็บเกี่ยวสำหรับพริกเนี่ยได้ยาวขึ้นกว่าปกติและยังทำให้เราเนี่ยได้ผลผลิตที่เต็มเม็ดเต็มหน่วยผลผลิตที่มีความสมบูรณ์คุ้มค่ากับการปลูกพริกในแต่ละครั้งการตัดแต่งกิ่งพริกนี่ก็ถือว่าเป็นเทคนิคในการปลูกและดูแลพริกให้ได้ผลผลิตที่สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นสำหรับท่านที่สนใจก็สามารถที่จะนำเอาเทคนิคนี้ไปใช้ดูได้นะครับเทคนิคการตัดแต่งกิ่งพริกเทคนิคนี้รับรองได้ผลแน่นอนครับ